ต้มเส้นขนมจีนแล้วนะคะพี่น้องขา ได้หรือยังเอ่ยโอ้ยอันอย่างขาวจูนปูน นะ ลูกชิ้นปลา ขนมจีน น้ำยาเดี๋ยวเอาไว้อุ่นอีกรอบ นะคะตอน ที่เข้ามาเนาะ นี่เลยเมนูรับแขกวันนี้รับพี่สาววันนี้นะคะ ต้มขนมจีน น้ำยา ไม่มีซุปเปอร์นะคะวันนี้ น้ำยาปลาทูน่า ทำสดๆใหม่ๆกะทิ เช้านี้เลยนะคะ อืมง่ายๆ ไม่ยากเลยค่ะอาหารบ้านเฮา เครื่องครบของพร้อม ได้เลย ปลาปลาขนมจีนได้แล้วค่ะ เอาไปเทน้ำก่อน